เราแบบหน้เราแบบใช่ไปเที่ยวเกาหลีมาสนุกดีครับแล้วก็เป็นทริปหนาวไหมหนาวครับหนาวแล้วก็อากาศประมาณแบบ10ถึง20ครับแล้วก็เป็นทริปแรกที่แบบไปครบแบบครบทีมครบบ้านจริงๆเรย่งเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบมีเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะตัวเองก็ไม่เคยไปเที่ยวที่เกาหลีเลยได้แบบไป ดูบรรยากาศไปดูไลฟ์สไตล์ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นประเทศที่แบบรู้สึกชอบมากครับหนาวแต่อากาศแต่คือแบบใจอุ่นเนาะสนุกดีครับใจอกันตัอย่างดี้มีไกด์ให้เราด้ยครับมีไกด์ดีมีไกด์ดีใช่น้องพายคือเป็นเขาเก่งมากแล้วเขาก็ น่ารักมากที่เขาเป็นไกด์ให้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบพาทุกคนไปทุกที่แล้วก็ทําทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยครับอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็เราก็ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เขาก็จะแบบโซโล่เกือบเดี่ยวเลยมีพาเราไปที่พิเศษแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะไปที่พิเศษส่วนใหญ่ไปด้วยกันหมดเลยครับแ้วมีมีวันหนึ่งที่แยกไปกับพี่ณเดชกับย่าแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งเขาก็ไปเดินอีกจุดหนึ่งเราก็ไปดูแบบอะไรที่มันแบบไปดูอาร์ตมิวเซียมไปดูอะไรอย่างเงี้ก็มีแยกเคู่ลย ไปกันเก้าคนไม่เป็นคู่สิครับแต่ก็มีแนบถูกไหมไม่คนที่เก้าไปช่างภาพอยู่หรือเปล่าผมไน่ยไม่ก็มีเออเป็นคู่ไหมก็นั่นแหละครับเป็นคู่ที่แบบไปด้วยกันแล้วก็มีจับกลุ่มกันไปเที่ยวครับอ่อย่างโมเมนต์ไปดูมิวเซียมกันงสองคนอย่างเงี้ยไปกันสี่คนนะไม่ได้ไปสองคนครับไปกันสี่คนแต่คือคือทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่แบบไปกันหมดทุกคนแล้วก็ได้ ได้เอนจอยอะไรอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยครับนั่นได้บอกว่าคู่เรามีทั้งแบบสิ่งที่มันลงได้ลงไม่ได้ะไรครับถ่ายอะไรไเยอะเขาเห็นเลยรูปใช่ไหมครับคู่เราน่ารับเห็นแล้วแบบเขาไม่ยิ้มอะไรเงี้ผมก็คิดว่า ก็น่ารักดีครับแต่ว่าเราก็เราก็ได้เห็นที่ที่เขาถ่ายไว้เห็นครับเห็นครับก็เห็นว่าน่ารักดีครับแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่แบบความน่ารักแต่อาจจะแบบหน้าอาจจะแบบอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงรูปนั้นทำลงรูปที่แบบเออทุกคนแบบโอเคใช่พอไปเที่ยวยกันแบบนี้มันรู้ใจตัวเองมากขึ้นไหมคะอืรก็ถ้าถามตอนนี้นะพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบหนึ่งเขาหน้ารักแล้วก็มีการ ก็แบบนะก็นะแรกครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คําว่าขยับความสัมพันธ์โอ้นี่มันขยับมาขั้นไหนอ่ะคะพี่เซนเรียกว่าอะไรดีคือผมไม่รู้จะเรียกคือถ้าเป็นคนอื่นก็างอาจจะมีคําๆนั้นเลไอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเราเราไม่อยากใช้คํานั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรารู้จักเขามานานแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นเป็นแบบคํานั้นที่เดียวแต่ว่ามันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบ ใกล้ชิดกันมากขึ้นค้ามเป็นโซนครับ้าเป็นโซนถ้าเป็นโซนรับใช่ครับใช่แล้วก็แบบได้คุยการได้แบบเป็นซัพพอร์ตซึ่งกันและกันเลยแต่ว่าอาจจะไม่ไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่านตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับความน่ารักของมังพาคือเขาเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน แล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่าแบบเออเขาเขาเป็นคนเข้าใจเข้าใจทุกคนแลวเข้าใจเราได้แล้วทาให้แบบเออทุกอย่างที่แบบรู้จักกันมาเนี่ยพอวันนั้นเรามาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากจะรู้จักมากขึ้นรเราเป็นคนสาร,รภาพของเขาครับใช่ครับก็บอกไปเลยว่าเออแบบคุณเจมส์มารูอย่างนั้นเลยเออโมเมนต์แบบอะไมันไม่ใช่โมเมนต์แบบรุ๋วานะครับมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ หม Franc ือนตื really? ่นมาวันนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็นทใช่ใมันเปลี่ยนยังไงคะเราบอกเขาว่าเรไม่ใช่พูดเลยหรอเราได้ไหมเราบอกเขาว่าอะไรเราก็แค่บอกว่าเออแบบรู้สึกทุกครั้งที่ห้าปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมอแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้ มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆเลยอย่างนี้ครับใช้คําประมาณนี้เรีรีแอคที่เขาเขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบไม่เขาอาจจะมีแบบอันนี้พิมพ์บอกพูดด้วยครับพูดด้วยแล้วเขาเขาลบตาเราไหมไม่ไม่ลบเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคําพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ครับแบบเอออะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอพอพอได้เมสเซจไปแล้วเขาก็เลยแบบก็เลยบอกมาว่าแบบ เขาก็ยินดีใช่แล้วเขาคิดเหมือนกับเราไหมเขาบอกไหมเขาอาจจะไม่ได้พูดคํานั้นทีเดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบรู้กันว่าต่างคนก็ต่างขยับความสัมพันธ์ครับผมแต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่าแบบเพราะอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับมันก็เลยข้ามแบบคาว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้อ่อ เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สําคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามตามความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยพอพอมันเกิดขึ้นแล้วมันความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมนะตอนนี้ที่แบบต่างจากที่คบกันมาห้าปีเอ่อก็ต้องยอมรับเขาว่ามีความพิเศษมากขึ้นมีความพิเศษมีความแบบเอ่อเขินเขินมากขึ้นเขินเมื่อก่อนอาจจะเขินไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้อาจจะเขินอยู่ในโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ความรู้สึกที่ดีแต่ว่าด้วยคําที่ว่ารู้จักกันมา5ปีมันก็ทําให้ทุกอย่างมันชีวิตประจำวันเหมือนเดิมใช้คํานี้พูดการพูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีคำจำกัดสถานะพิเศษในครั้งนี้ไหมคะเจมส์คะคนพิเศษหรือว่าคนของหัวใจผมไม่เคยคิดนะครับแต่ว่าถ้าถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษครับผมเป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับผมหัวใจน่ารักใช่เราเรียกกันว่าอะไรคะนิคน้องครับ แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะพี่เจมส์เขาพี่เจมส์ยังไม่มีชื่อแบบว่าตั้งกันเองของคนเลยนะยังไม่มีครับยังไม่มีใช่เรายังยังใช้คำเดิมอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันก็เลยทําให้แบบเป็นไม่ได้มีความมุ่งมั่นไม่ไม่เบสแต่คือแบบข้ามข้ามไปเลยแบบก็คือพูดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าพอพูดภาษาอังกฤษจะเป็นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพ่อคงเรียกเดฟเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันเออแล้วก็ยังจะการตังรักไหมครเหมือนแบบตังรักไหมก็ ผมว่าอาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับคือไม่ได้แบบไม่ได้แบบชัดมากอะไรอย่างนี้ใน,ใน,ใ,นในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็คือเราก็รู้สึกแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้จักกันมาสัพักแล้วมันก็เลยไม่ได้หวามากครับผม คนรอบข้างก็ถ้าพ่อแม่ก็ยินดีดีใจอะไรเงี้ยครับก<ม>็ได้พูดก็ได้อย่างที่บอกได้บอกผู้ใหญ่ได้บอกคนรอบข้างได้บอกเพื่อนๆไปประมาณนึงแล้ว<ม>ทุกคนก็ดีใจที่เราได้มีโมเมนต,ต์วันนี้ครับเ<ม>พราะว่าเขาก็บอกว่าอายุก็จะ30แล้วน่าจะ,น,าจะน่าจะมีมีได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นกับน,น้องเขาก็ยิ่งยินดีครับผมแตมว่าแวัดคู่เรากับคู่นักเด็กนักเาใขรหวานกันยังไงก็ต้องคู่ที่เขาหวานกัน ต้องสูกันคือคือแค่เป็นอย่างที่บอกครมันเป็นมินิมอลหน่อยครับคือหวานในแบบของเราอะไรย่างเงี้ยถ้าเกิดในถ้าในสายตาของคนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าพี่เขาน่าจะหวานกว่าเพราะะสบการ์ที่เขามีมากกว่าไปขอเคดรับความหวานจากคุณเด่นเลไม่เลยครับยังไม่ได้ขอเลยครับเพราะว่าเขาก็มีแบบเซลชีชีแต่เหมือนเขาก็รู้แหละว่าแบบอาจจะแบบเซล์ผมมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมจะเขินจะทําอะไรไม่ถูกเพราะกืนดูอยู่ห่างๆถ่ายรูปให้ประมาณนี้ครับใครเขารู้ไหมวันนี้เราจะมาสารภาพรักเขาผ่านสื่อเต้องบอกเขา่อนไหนนะ เ,เขารู้ไหมไม่ได้บอกเขาครับแต่แต่ผมก็ผมก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะต้องคุยกับพี่พี่ครับผมก็ดีใจที่ได้พูดครับจำว่าสถานะต่อไปที่เราจะแบบขยับให้เขาอีกอะไรเงี้ยมันมันจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษไหมฮะหรือว่าก็ไปเรื่อยๆเลยครับ <c oughs> คือคือ <c oughs> อย่างที่บอกว่าเราไม่เราอาจจะไม่ได้ใช้คําว่าแบบอลไรคนอาจจะถามว่าแฟนไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้คํานั้นได้ได้ไหมแต่คือเราก็ใช้คําอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกของเรามากกว่า อะไรอย่างเงี้ยคือครับผมที่บอกว่าบอกผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่เข้าไปรัเไดไหมคะบอกครับบอกบอกครับบอกก็บอกเพราะว่าคือเราจะขยับความสัมพันธ์ไปดูแลแบบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกผู้ใหญ่ฟังเขาด้วยแล้วก็ฟังเราแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกคือรอบข้างในการทํางานอะไรเงี้ยทุกคนก็ควรจะต้องรับรู้ตรงนี้ด้วยเขาไม่ตกใจหมอยู่บอกเออเาไม่ตกใจครับคือเขาก็ดีใจที่เราได้เราพูดกับเขาตรงๆแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ คิดยังไงก็พูดแล้วก็คิดพยายามทําให้ทุกอย่างมันธรรมชาติที่สุดนะครับเจมส์รู้ส,รสึกตัวเองนะตอนนี้เกิดเป็นสุภาพบุรุษามากๆค่อสุภาพบุรุษแบบผมไม,ไม่ไม่รู้ <c oughs> ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเราจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองเนะียเมืม่อ,อไหร่ที่เรารู้สึกเมื่อ,อไหร่ที่เราคิดว่าใช่เราก็จะบอกอแต่ถ้ามันยังไม่ใช่หรือลังเลเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็ม มันไร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรับที่เจ็บระยะถามคืออายุนานนี่เองกับการขยับความสัมพันธ์ในเมืองครับประมาณช่วงต้นปีนี้ครับต้นปีนี้ใช่ที่ที่มีที่มีแบบโมเมนต์นี้แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันเลยนะเราไม่ได้เจอกันเลยใช่ครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคือมันไม่ได้แค่แบบทีเดียวแล้วมันจะรู้เลยมันต้องค่อยๆแบบคุยกันดูแล้วกว่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่ก็อะไรอย่างเงี้ยครับเจอพี่มอกันคู่อี่บ้างครับก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปทำงานกันเพราะว่า ช่วงนี้เขาก็ยุ่งอะไรก็ไม่ค่อยได้เจอครับผมโอเคครับขอบคุณครับ